สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาต่อกันในเกม Creepy Tale สอง part ที่สามนะครับเอาแหละวันนี้เราจะมาหาทางหนีออกจากพวกมนุษย์กินคนกันนะฮะต้องแหกกรงก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะซ้ายขวาเหมือนจะเดินได้เหรอไหนลองเดินสิ อื้อ อ๋อมันกระแทกกรงเอาเลยกระแทกเลยอึ๊บ อ้าว อึ๊บไม่ได้เหรอไม่ได้นะไปฝั่งนู้นฮะอึ๊บ ไปเลยกระแทกอึ๊บเออฉันจะหนีไปทางทางแบบนี้แหละอื้อ อื้อ <laughs> โอ้ยวันนี้มันจะไปถึงไหนได้ไหมเนี่ยอื้ออื้อเฮ้ย ชนกับส้วมหลุม อ่าเอาไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ งั้นกลับอึ๊บ แล้วกระแทกใหม่ปะ ปั๊บ เออเฮ้ยมีปฏิกิริยาครับคุณผู้ชม ประตูมันเปิดแล้วเอาอีกทีที่อึ๊บอืม กระแทกไปเอ้ยนี่แน่ ฮะ what อะไรอ่ะแค่แค่แผ่นไม้ตกลงมาแม่แม่กุญแจก็หักแล้วเหรอวิหักง่ายเกินอ่ะ แล้วนี้มันคือส้วมหลุมใช่ไหมเข้าไปได้ปะ
Just standing here and breathing in the stench is unbearable.
แค่ยืนสูดกลิ่น ก็แทบทนไม่ได้
If I go inside, the stink might kill me.
แล้ว ถ้าฉันเข้าไปข้างในกลิ่นเหม็นอาจจะฆ่าฉันได้โอ้ my god โอเคไม่เข้า เหม็นเกิน เฮ้ยคุณผู้ชมแม่กุญแจมันรู้สึกมันเปราะบางจังวะ <laughs> ถ้ามันเปราะบางอย่างเงี้ยถ้างั้นผมอาจจะแงะออกเลยก็ได้นะอ่ะแงะเลย
Hold on. I'm not going to abandon you.
โอ้อดทนไว้นะฉันจะไม่ทิ้งพวกเธอ
You're good. You only just got here and you're already free.
นายเป็นคนดี นายเพิ่ง จะมาที่นี่และนายก็เป็นอิสระแล้ว
The keys to the cages must be somewhere in the house.
กุญแจกรงจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้านอ่า ฮะ
The witch never lets them out of her sight.
แม่มดไม่เคยปล่อยให้คลาดสายตา
She always wears them on her belt.
เธอมักจะใส่มันไว้ที่เข็มขัดของเธอเอ้าเป็นแม่มดเหรอผมนึกว่าแบบเป็นมนุษย์กินคนธรรมดาเป็นแม่มดเลยเหรอเนี่ย
It's no use. Save yourself.
ไม่มีประโยชน์
Forget about us.
ช่วยตัวเองลืมเรื่องพวกเราซะ
Not a chance. I'll think of a way to save you.
ไม่มีทาง ฉันจะคิดหาวิธีช่วยพวกเธอเองโอเค ไม่นะเราจะไม่ทิ้งเธอนะฉันจะช่วยทุกคนเลย เขาบอกว่ากุญแจอยู่ในบ้านเหรอ บ้านนี้เหรอ อันนี้ใช่บ้านเดิมที่ผมเห็นตอนแรกหรือเปล่าเนี่ยเหมือนอยู่คนละบ้านเลยอะ
Looks like the door is locked from the inside.
เออ ดูเหมือนประตูมันจะล็อกจากด้านในอ้าวเปิดไม่ได้ แล้วถูกพาตัวมาที่ไหนเนี่ยเหมือนมันอยู่คนละบ้านกับที่ผมเจอนะบ้านที่ผมเจอตอนแรกมันจะแบบมีทุ่งดอกไม้มีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เข้าได้อย่าเพิ่งเข้าครับผมขอสำรวจข้างนอกก่อน ฝั่งนี้ออกได้ปะ
Thorns everywhere. The creepy plant has surrounded the house like a protective barrier.
หนามอยู่ ทุกที่ ต้นไม้ที่น่า ขนลุกล้อมรอบบ้านเหมือนกับเกราะป้องกัน ไอ้ยาออกไม่ได้ ผมมีไอเทมอะไรในตัวบ้างเนี่ย
The king asked me to rescue the princess and
ไม่มีเลยเห รอ เฮ้ย
the king asked me.
เหลือแต่รูปเจ้าหญิง เดี๋ยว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  ผมไม่มีไอเทมอะไรเลยอ่ะสงสัยไอ้แม่มดมันเอาไปหมดเลยเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนครับ ไอ้ยา ข้างบนมีเหมือนจะมีไอ้สามีของแม่มดด้วยเฮ้ยแต่เขาไม่มีขานะเหมือนเขาจะขาด้วน โอเคเอาแล้วข้างล่างมีกุญแจครับเก็บก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันกระดูกที่แม่มดใช้ตีเรานี่ เอานี่มันบ้านเดียวกันกับกับที่ที่เราเห็นนี่นา แสดงว่าตอนเราเข้ามามันไล่เวทมนต์อะไรไว้แน่เลย ทำให้เราเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งโอ้ข้างในอย่างเละอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ พระจันทร์สีเหลือง ใยแมงมุมสีเขียว คราดสีม่วงแล้วก็นกสีแดง โอเคจำจำพระจันทร์เหลืองใยแมงมุมเขียว คาดม่วง นกแดง รับทราบครับ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> แม่มดลงมาอยู่ข้างล่างเฉยเลย โอ้โห ดีนะมันไม่เห็นเรากำลังดูป้ายอยู่ อ้าวแล้วเหมือนเหมือนไอไอสามีของแม่มดมันจะเขย่ากระดิ่งเหรอ อ๋อ แล้วมันก็จะกลับขึ้นไป โอเค สำรวจก่อน นี่อะไร
God, this place stinks.
โอ้พระเจ้าที่นี่มันเหม็นมาก อือหืออย่างเหม็น โอเคอันนี้ล่ะ
An old chair, like everything else in this creepy house.
เก้าอี้เก่าๆ เหมือนกับของทุกๆอย่างในบ้านที่น่าขนลุก อ่าฮะ มาฝั่งนี้มีอะไรให้เก็บไหมครับ เอ้ย มีของ เก็บมา ได้อะไรมา อ่า ได้มีด โอเค ได้มีดกับกุญแจมาแล้วครับ แล้วก็อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไร ปลดล็อกประตู ออกไปดูซิ อ๋อ ประตูนี้ โอเค ผมได้กุญแจมาแล้วอ่ะ แต่ ว่า
Ornate key found in the witch's house.
แต่ว่ามันไม่น่าไม่น่าจะใช่กุญแจเปิดกรงนะ เพราะว่ากุญแจเปิดกรงอ่ะ เด็กผู้ชายบอกว่ามันอยู่ที่เอวของแม่มด อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ดูก่อน อ่า อันนี้มาแล้วก็ใช้ปุ๊บ เป็นไง
Curses, none of the keys work.
บ้าเอ้ยไอ้กุญแจนี่มันใช้ไม่ได้ โอเค
Save yourself. Forget about us.
ช่วยตัวเองแล้วก็ลืมพวกเราซะ
Hold on a little longer.
ไม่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 พูดเหมือนเดิมเลย สรุปใช้ไม่ได้ มีอะไรสำรวจอีกไหมอ่ะ เฮ้ยทางขวานี่เหมือนจะมีแบบห้องเก็บของ ขอเข้าไปดูหน่อยครับ โอ้ข้างในมีอะไรบ้าง เก็บ เก็บ เฮ้ย ได้อะไรมา บัวรดน้ำ
Unusual color
ได้บัวรดน้ำมาสองอันครับ
and
แล้วก็อันนี้มีอะไร
cupboard containing pickled foods,
ตู้ที่มีอาหารดอง
hearts,
หัวใจแล้วก็ไต
kidneys.
อือหือ มันดองเครื่องในมนุษย์เอาไว้กินฮะ โอ้ my god มีโต๊ะอันนี้ทำไมเหรอ
Table with a locked drawer.
อ่า โต๊ะที่มีลิ้นชักล็อก เอาแต่เรามีกุญแจไง ใช่ไหม ปั๊บ อ่า ถูกต้อง
Strange, there's a pile of old papers in here.
แปลกแฮะ มีกองกระดาษเก่าๆอยู่ในนี้ กองกระดาษเก่าๆเหรอ โอ้โห เพียบเลย แล้วผมทำอะไรได้บ้างครับ จิ้มได้ อ๋อ จิ้มแล้วขยับได้เหรอ อ่าฮะ อันนี้อะไร เฮ้ย อันนี้มันต้นไม้พิเศษที่เราเจอมานี่ว่า โอเค มีอะไรอีก อันนี้งู <laughs> เราต้องหาอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันหินวิเศษของภาคหนึ่งนี่ ผมจำได้เป็นมินิเกม เอ้นี่ต้องต้องต้องตามหาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมเลื่อนกระดาษหลบๆไปก่อน อ่า มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ อันนี้สูตรตำราเห็ดอะไรสักอย่าง เก็บให้หมดเลย อันนี้ อันนี้อะไรอะไม่รู้อ่านไม่ออก เอ๊ะ วงแหวนเวทเหรอ ใช้ทำอะไรอะไม่อะไม่เข้าใจ อันนี้ล่ะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้มันเป็นรูปเหมือนในบ้านเลย เอ้ย อยากจะจับมันตั้งอ่ะ เออ พระจันทร์ พระจันทร์คือใบไม้ รูปดาวเหรอ ใยแมงมุมเป็น เป็นใบไม้คู่ คลาดเนี่ยจิ้มใบไม้ อันนี้เรียกว่าใบอะไรดีอะใบหยัก คลาดจิ้มใบไม้หยัก แล้วก็นก นกมันคาบใบใบโพ โอเค ผมว่าต้องจำครับอันเนี้ย พระจันทร์ดาว เอ่อใยแมงมุมใบไม้คู่ คลาดใบไม้หยัก นกใบโพ โอเค รับทราบ จำ จำไว้ก่อน มีอะไรอีกไหมครับ อันนี้อะไรอ่ะ เก็บอะไรมา เอ่อ
Gloves made from rough leather.
ถุงมือทำจากหนังหยาบๆ โอเค ได้ถุงมือมา มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วป่ะ เอ่อ ไม่มี ไม่มีแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าครับ โอเค เรามาสำรวจกันก่อน เรามีอะไรบ้างนะ เรามีถุงมือ มีด
A new
แล้วก็บัวรดน้ำสองอันเหรอ อืม ทางขวานี่ เหมือนจะมีต้นไม้อยู่ เฮ้ย แล้วมันมีใบโพด้วยนะ ใบโพแบบที่ที่อยู่ในในกระดาษเมื่อกี้ แล้ว เดี๋ยวนะ มันจะเกี่ยวอะไรกับมีดหรือเปล่า เอามีดตัด เอามีดตัดไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นรดน้ำได้ไหม เอ๊ะ รดน้ำแล้วมันเปลี่ยนใบเหรอ รดใหม่ดิ เฮ้ย มันเปลี่ยนใบครับคุณผู้ชม เออว่ามันเปลี่ยนใบ โอเค ถ้าอย่างนั้นอันนี้ อันนี้เปลี่ยนสีเหรอ อ่า อันนี้ฝักบัวรดน้ำเปลี่ยนใบครับ ส่วนอันนี้เป็นเอ่อบัวรดน้ำเปลี่ยนสี เข้าใจแล้ว อ่า แล้วถุงมืออะ ถุงมือทำอะไรได้บ้าง
I need to find something to carry it in.
ฉันต้องหาอะไรสักอย่างมา ใส่ มัน
Otherwise the leaf will burn me through my clothes.
ไม่งั้นใบไม้จะไหม้เสื้อผ้าของฉัน เฮ้ย ไหม้เสื้อผ้าเลยเหรอ อันนี้มันคือใบอะไรวะเนี่ย เราเก็บไม่ได้ครับ เหมือนว่าเราต้องหาอะไรบางอย่างมาใส่มันก่อน แล้วอะไรอ่ะ ในบ้านก็ไม่มีอะไรแล้วนะ จะว่าไปผมยังไม่ได้สำรวจชั้นสองเลยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มดลงมา แม่มดลงมา โอ้โห เกือบไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนแผนเลยไปเข้าหน้าบ้าน ผมยังไม่ได้ลองขึ้นไปสำรวจชั้นสองเลยอะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูหน่อย โอเค เดี๋ยวเรารอแม่มดขึ้นไปก่อนนะฮะ ไปเลยเจ้าแม่มด เออ เราเดินตามเราเดินตาม เดี๋ยวผมขอดูพฤติกรรมของแม่มดก่อนนะว่ามันเดินยังไง มันจะเดินมาที่หม้อต้ม อ่าฮะ ตักซุปแล้วก็ เดินเข้าไปในห้องเหรอ หาจังหวะนี้แหละเราเข้ามาครับ เราเข้ามาแล้วสำรวจก่อนเลยว่าทำอะไรได้บ้าง อันนี้มีถัง ถังแอบได้ โอเค แล้วมีสมุด เอ่อ โหเยอะอะ <laughs> อย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่าน มีแม่มดอยู่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะมาผมต้องรีบดูของ เฮ้ยมันมา มันมา มันมา เอ้าโอเค ตรงนี้มีถังให้แอบโหเกือบไปแล้ว อู้ โอเค ลงไปแล้ว รับทราบหืมเกือบไปแล้ว ตรงดีนะ ตรงนี้มีถังให้แอบ ตรงนี้มีอะไรครับ หม้อ กดไม่ได้ กดไม่ได้ อันนี้ล่ะ
Looks like the squirrel soup I heard about.
เออดูเหมือนมันจะเป็นซุปกระรอกที่ฉันเคยได้ยินมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มดมาอีกแล้วโอ้ยแอบก่อนอุ้ยอือหือ ไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ข้างบนนี่คือทำอะไรแทบไม่ได้เลย โอเคมาหันหลังนะครับ มีอะไรให้เก็บอีกไหมอ่ะ อ่ะ มีอันนี้ อันนี้คืออะไร อุ้ยคืออะไรไม่รู้ครับ แต่เก็บมาก่อน ทางนี้ไปไม่ได้แน่นอน หมดแล้วปะวะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ลงก่อน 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 ถ้าเอาให้ชัวร์ผมออกนอกบ้านก่อนดีกว่าครับ อ่ะ ออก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  เมื่อกี้เราเก็บอะไรมา
Mortar and pestle.
ครกและสากกระเบือ เอ๋เอามาใช้ทำอะไรอ่ะ หรือว่ามันเอามาใช้ใส่ใบไม้หรือเปล่า น่าจะใช่ โอเคผมลองดูก่อนครับ เดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ใบไม้รูปดาวอ่ะ มันคู่กับ คู่กับพระจันทร์ เพราะฉะนั้นพระจันทร์เป็นสีเหลือง ผมว่าใบไม้รูปรูปดาวเนี่ยต้องเป็นสีเหลืองครับ นี่ไงสีเหลือง โอเคเก็บเลย
Ah!
โอ๊ย
Ow! The leaves burn and sting.
อ้าว โอ๊ย ใบไม้นี่มัน
I can't pick them with my bare hands.
ใบไม้นี่มันลุกไหม้อะแล้วมันก็แสบร้อน ฉันไม่สามารถจะหยิบมันได้ด้วยมือเปล่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นใช้มีดได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ นี่ไงเรามีถุงมืออยู่เก็บเลย อ่า ได้แล้วคุณผู้ชม นี่ไงมันเอามาใส่ครกแล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้นตามสูตรจะต้องใช้ใบอื่นๆด้วย เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน อันนี้ใบโพ ใบโพก็คือนกแดง ใบโพคือนกแดง อ่า ถูกต้อง เปลี่ยนเป็นสีแดง หยิบเลย แล้วก็นี่ไงได้มาแล้วสองใบ มีอะไรอีก รถมา ใบหยัก ใบหยักคือคลาด คลาดเป็นสีน้ำเงิน คลาดเป็นสีน้ำเงิน อันนี้สีเขียวไม่ใช่ ต้องสีน้ำเงิน อ่า ถูกต้อง เก็บมา แบบนี้ อันสุดท้ายแล้วดิ เป็น ใบคู่ ใบคู่คือใยแมงมุม ต้องเป็นสีเขียว สีเขียว สีเขียวอยู่ไหน บดกันไปเรื่อยๆเออเอามา
I think that's enough leaves. I need to grind them down and see what I get.
เออฉันคิดว่า ใบไม้เนี่ยมันเพียงพอแล้วฉันต้องบดพวกมันและดูว่าจะได้อะไรอ่ะฮะบดเลย
The powder has a slight glow and smells faintly of almonds.
เนื้อแป้งเรืองแสงเล็กน้อย และมีกลิ่นเหมือนแอลม
Could it be?
อนด์จางๆมันอาจจะเป็นฉันทำยาพิษหรือเปล่าเนี่ย
Have I actually made a poison?
เอา คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะ เอ่อสารไซยาไนด์อะครับเป็นสารพิษร้ายแรงนะเขาว่ากันว่าสารไซยาไนด์เนี่ยจะมีกลิ่นเหมือนแอลมอนด์จางๆถ้าให้ผมเดาเนี่ยตอนนี้เราน่าจะทำยาไซยาไนด์ออกมาแล้วเว้ยแล้วเราจะต้องเอาไป เขาเรียกว่ายังไงวางยาแม่มด เอ่อเข้าทำประตูหลังเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอายาเนี่ยไปใส่หม้อต้มดูนะครับ แม่มดกำลัง ตักน้ำซุปพอดีโอเคจังหวะนี้แหละ รอมันไปก่อนนะ เอาแหละผมขึ้นไปเลย ผมขึ้นไปเลยแล้วผมก็ มาที่หม้อซุปแล้วใส่ยาไซยาไนด์เข้าไปเลยเออ แล้วก็แอบแอบก่อนเฮ้ยแอบแอบแอบเร็วเออ <laughs> ทีนี้ก็รอแม่มดมากิน <laughs> กินเลยกินเข้าไปเลยเจ้าแม่มด <laughs> เฮ้ยทำไมมันดูชั่วร้ายจังวะตกลงผมเป็นแม่มดหรือว่ามันเป็นแม่มดกันแน่เนี่ย <laughs> อ้าวมันไม่กินเว้ยอ๋อมันเพิ่งตักไปโอเค งั้นผมต้องรอก่อนดิ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะฉะนั้นแล้วผมจะ ตัดมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมันมาแล้วเอาแหละตักเข้าไปเลยเจ้าแม่มด อย่างนั้นแหละ ดีมากอืม ยัมมี่ยัมมี่ ของดี มาแล้วครับเดินมาห้องนี้เออกินด้วยกันเลยให้มันตายทั้งคู่เลย เอา เอามันให้สามีกินเอาแล้วแบบ <laughs> แล้วแล้วสามีคายทิ้งเฉย อะไรอ่ะ หรือว่ามันมีรสชาติไม่อร่อยวะมันรู้เหรอ เอา แล้วมันก็กลายว่ามันไม่กิน เฮ้ยคุณผู้ชมแต่ว่าเป้าหมายของผมอ่ะ เป้าหมายของผมเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ให้สามีมันกินนะผมต้องการให้แม่มดกิน โอเคออกมาก่อน ผมต้องการกุญแจอ่ะ ใส่อีกได้ไหมอ่ะใส่ไม่ได้แล้วด้วยโอ้ยเดี๋ยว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 แม่มดมาแม่มดมาแม่มดมาแอบ ก่อน
Curses, the door.
ไม่ใช่ไม่ได้จะเข้าห้องแอบ แอบก่อน
Curses.
ไม่ไม่ได้จะเข้าห้อง เอา เอาแม่มดมันไม่ขึ้นมาคุณผู้ชม แม่มดมันไม่ขึ้นมาแล้วมันไปกินซุปที่อยู่ด้านล่างเว้ย อ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วก็ <laughs> เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนเลย เอาเอายาใส่ซุปได้ไหมเอายาใส่ไอ้ซุปเนี่ย เออใส่ได้ว่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนอ้า ไม่ทัน <laughs> จังหวะมันไม่ได้เอ้ยแล้วของผมหายไหมเนี่ย โอเคไม่หาย
Mortar
ไม่หายงั้นผมกลับเข้าไปใหม่ มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันรู้อ่ะว่ามันรู้อุ้ย มันมันรู้เฉยเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนแผนไปเข้าหลังบ้านครับมา โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมันหันหน้ามาโอเคไม่หัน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 จังหวะนี้รีบใส่ใส่เลยเอ้ยเดี๋ยวกดผิดกดผิดใส่เร็วใส่ใส่วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนโอเคมาแอบห้องนี้ครับ ทีนี้เรารอรอให้แม่มดมากินซุปนะ เป็นไง กินไหม มาแล้วเฮ้ยผมอยู่ห้องนี้มันเห็นปะเนี่ย โอ้ยมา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 ออกก่อนเลยโอ้โหแล้วเปลี่ยนไปใช้ประตูหน้าบ้านครับ จุกจุกไปไหนอินเดียเลยวิ่งไปวงกลม ยังไงเฮ้ยรู้อีกแล้วว่ะรู้อีกแล้วรู้อีกแล้ว ไม่ได้การแล้วคุณผู้ชม ถ้าผมอยากจะดูตอนมันกินน้ำซุปเนี่ยผมว่าผมต้องขึ้นไปแอบชั้นสอง อันนี้ถือว่าผมใส่ยาลงไปยังอ่ะ ใส่แล้วใช่ปะใส่แล้วใส่ซ้ำไม่ได้ งั้นผมจะขึ้นไปชั้นสองครับเพื่อไปสังเกตการดูมัน ไปกินน้ำซุปเลยเจ้าแม่มด ว้ายเมื่อไหร่แม่มดมันจะกินซุปเนี่ยผมเห็นมันเดินไปเดินมาอยู่หลายรอบแล้วคุณผู้ชมแต่มันไม่กินไอ้ไอ้ไอ้ถ้วยไอ้ถ้วยน้ำตรงนั้นสักทีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกินแล้ว เออเป็นไง ตายไหม อ้าว what ทำไมมันไม่ตายอ่ะ ทำไมมันไม่ตายเนี่ยผมไม่เข้าใจ ผมปรุงยาผิดสูตรเหรอหรือว่ายังไง เอ๊ะทำไมมันไม่ตายวะเอาโดนอีกโอ้โห โคตรสวยเอ๊ะทำไมแม่มดไม่ตายวะ ยามันแรงไม่พอเหรอ
More.
เออผมทำอะไรได้อีกบ้างเนี่ย โอ้โหเดินวนจนผมงงผมไม่รู้จะทำอะไรดีครับคือผมเอายาให้แม่มดกินก็ไม่ตายอ่ะไอ้หนามตรงนี้ผมก็ออกไปไม่ได้นะ
Thorns everywhere.
เออผมใช้ มีดได้ไหมตัดหนามออกไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว มันตัดเว้ยคุณผู้ชมแต่ว่าเอาไม่ออกเหรอออกไม่ได้เหรอ แล้วผมได้อะไรมา
Cat thorn.
ผมได้หนามมา ได้หนามมาเอาหนามไปทำอะไรวะ หรือว่าต้องเอาหนามไปใส่ซุปแม่มดว่ะเดี๋ยวลองดูก่อน เอาแหละมาอีกรอบนึงนะผมจะเอา อันนี้ใส่ซุป แล้วก็ใส่หนามเข้าไปอีกทีนึงปั๊บ เอ้าเดี๋ยว เฮ้ยมันไม่ได้เอาหนามใส่ซุปจู่ๆมันเอาหนามไปวางบนเก้าอี้ เฮ้ย แล้ว แล้วเป็นไง แม่มดมัน อ๋อมันกินซุปแล้ว เออเออ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง สรุป ยามันแรงไม่พอจะฆ่าแม่มดวุ้ยคุณผู้ชมแต่ว่าพิษจากหนามเนี่ยมันแรงกว่าหูมันฆ่าแม่มดได้ อุ้ยแล้วใครจะไปรู้วะเอาจริงๆนะผมเดินวนอยู่นานมากเลยนะและไอ้หนามเนี่ยผมก็ได้มาด้วยความบังเอิญนะ โอ้ตอนนี้เอากุญแจมาก่อน มา
You won't be eating anyone ever again, you beast.
แกจะกินใครไม่ได้อีกแล้วเจ้าสัตว์ร้ายโอเคหยิบกุญแจมา ได้กุญแจแหละถึงเวลาแล้วครับ <laughs> มันถึงเวลาแล้วที่เราจะหนีออกมาจากที่นี่ เอากุญแจมาเปิดกรงนะอืม อ่ะ
Curses. None of the keys work.
บ้าเอ้ยกุญแจนี้ใช้ไม่ได้ผล เอา
Save yourself. Forget about.
เอาพูดเหมือนเดิมเลย
Hold on.
เฮ้ย ทำไมอ่ะ อันนี้ผมก็เอากุญแจที่อยู่ที่เอวของแม่มดมาแล้วนี่ เอ เนี่ยแม่มดก็ตายแล้วอ่ะ แล้วผมต้องไปทำอะไรอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับสูตรปรุงยานี้ไหมอ่ะ โอ้โห คุณผู้ชมจากที่อ่านอ่านดูมันไม่ใช่สูตรปรุงยาเว้ย มันเป็นสูตรทำอาหารที่แบบว่า สยองขวัญมากอ่ะ อย่างเช่นแบบ เอาขาแบบไปทาเนยแล้วไปย่างไฟปานกลางอะไรแบบเนี้ย หรือว่าแบบ เอ่อ ต้มซุปหัวใจอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าเกี่ยว มีอะไรที่ผมตกหล่นไปหรือเปล่าครับ แม่ เกมนี้นี่แบบคิดหัวแตกเลยนะว่าต้องทำยังไงบ้างเนี่ย ห้องนี้มันมันเข้าไม่ได้นะมันล็อก
Curses.
เอ้ามันล็อกนี่ผมก็มีกุญแจนี่หว่า โอเคไข เฮ้ยแล้วผมต้องเข้าไปในห้องนี้เหรอ มันมีไอ้ตัวนี้อยู่อ่ะ อ่ะย่องย่องย่อง ขออนุญาตนะครับ อย่าเพิ่งตื่นนะครับ มีอะไรให้ผมเก็บบ้าง อันนี้อะไรอ่ะ เออได้อะไรมา เฮ้ยกุญแจ ได้กุญแจมาอีกชุดหนึ่ง โอเค ไปแหละ ขอบคุณนะครับที่ไม่ตื่น ผมขออนุญาตกลับก่อนเอ้ยเดี๋ยว อุ้ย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 มันจับขา มันจับขา แล้ว เอ้า เอ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยวผมต้องทำยังไงอ่ะ เออต้องใช้ item เหรอใช้ยาใช้มีดใช้มีดเลย นี่แน่ เออ ตัดมือ เฮ้ย มันเดินได้ด้วย โอ้ โอ้โห โคตรโหด ลาสนายโคตรโหดเลย เอ้ย เดี๋ยวก่อน ขอ ขอมีดคืน ขอมีดคืนด้วย มีด ไม่ ขอมีด ลาส ดึงมีดออกมา ไม่ มาโถเอ้ย เอาจิ้มแล้วจิ้มเลย เอามีดคืนไม่ได้หรอ โอ้โห ของสำคัญนะนั่นน่ะ เอา กำ โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ย ทำไมเอามีดจิ้มแล้วเอาคืนไม่ได้อ่ะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นผมไปเปิดกรงก่อนครับ มา กุญแจนี้แหละชัวร์นี่เปลี่ยนมาสามชุดแล้วนะ เออ ต้องอันนี้แหละ เปิดมา เรียบร้อ ย
Run home. This cursed family is at an end.
หนีกลับบ้านซะ ค รอบครัวต้องสาปนี้ถึงจุดจบแล้ว
Thank you, boy, but we have no home.
ขอบคุณ พี่ชาย แต่เราไม่มีบ้าน เอา
We can stay here, chop down all the thorny weeds, fix up the house, and live happily.
เราสามารถอยู่ที่นี่ ได้ ถอนหญ้ามี หนาม ซ่อมแซมบ้านและอยู่อย่างมีความสุข
Not a bad idea. Fix the place up a little inside and enjoy life.
ความคิดไม่ เลวนี่ แก้ไขที่นี่สัก หน่อย
It's got everything you need.
สนุกกับชีวิต มีทุก อย่าง ที่นายต้องการ
But it's time for me to press on.
แต่ถึงเวลาที่ฉันจะต้องบอกลาแล้ว
Farewell.
Safe travels. Take care.
เดินทางปลอดภัย ดูแลตัวเองด้วย อ่ะ โอเค โอเคทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ <laughs> ฉันไปก่อนนะ เราจะต้องไปตามหาน้องสาวต่อนะฮะ อยู่ที่นี่ไม่ได้ อุ้ยแต่ผมเสียดายมีดมากเลยอ่ะ ผมแบบ อยากได้มีดคืนอ่ะ โอเคไปแล้ว มาที่ป่า โอ้โห กลับเข้าป่าอีกแล้ว โอ้โห เอ้ย โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราพักกันเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกันใหม่ part หน้านะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับและถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กับผมด้วยนะ เอาไว้จะเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ